มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมฟาร์มบรรยากาศดีที่บ้านเกิดของนักแสดงพิธีกรมากความสามารถ อย่างคุณเกลือกิตติเชี่ยววงกุล หรือคุณเกลือเป็นต่อนั่นเองค่ะ สำหรับคุณเกลือเป็นทั้งนักแสดง พิธีกร นักเขียนบท และผู้กำกับละคร ได้แก่ เป็นต่อ บ้านนี้มีรัก เฮงเฮงเฮง บางรักซอยเก้า ผู้กองเจ้าเสน่ห์ เป็นต้น โดยเขามีชื่อเสียงมาจากซิทคอมเรื่องเป็นต่อ ในบทบาทวอก ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวเคยแต่งงานเงียบๆกับแฟนสาวนอกวงการ ปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าร้างกันแล้ว และได้แต่งงานใหม่กับคุณมิ้น แฟนสาวนอกวงการ ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกชายสุดน่ารักด้วยกันหนึ่งคน คือน้องราม วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมฟาร์มของเขาที่บ้านเกิด จะบรรยากาศดีแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ ในปัจจุบันนี้เราจะเห็นคนดังหลายๆคนหันไปทำการเกษตรที่บ้านเกิด ปลูกข้าว ปลูกพืชผักผลไม้ปลอดสารพิษไว้เพื่อทานเอง สำหรับคุณเกลือมีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี แน่นอนว่าเขาก็มีฟาร์มอยู่ที่นั่นด้วย เขาทำงานในวงการบันเทิงมาหลายปี จนกระทั่งมีครอบครัว และคงได้ฤกษ์วางแผนชีวิตในช่วงบั้นปลายโดยได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรม เป็นภาพของคนในครอบครัวบนที่ดินในจังหวัดอุดรธานี ปรับปรุงพื้นที่ขุดบ่อน้ำสำหรับทำการเกษตร ซึ่งเขาได้เรียกฟาร์มแห่งนี้ว่า ฟาร์มอีหลี สร้างเถียงนาไว้สำหรับพักผ่อน ปลูกข้าว ปลูกกล้วย มีการเพาะปลูกพันไม้ต่างๆมากมาย เช่น โพด่าง พญางิ้วดำ รวมไปถึงพืชผักผลไม้ในคอนเซปต์ ปลูกที่กิน กินที่ปลูก และเขายังเคยโพสต์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือน โดยเล่าว่า เริ่มจากไส้เดือนหนึ่งกะละมัง ลองผิดลองถูกอยู่สองเดือน ตอนนี้เรามีไส้เดือนเจ็ดกะละมังเป็นที่เรียบร้อย ไส้เดือนหนึ่งกิโลกรัม ตอนนี้ขยายพันธุ์เป็นสองกิโลกรัม ร่อนล่าสุดได้มาสิบห้ากิโลกรัม ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ วันหนึ่งเราต้องไปให้ถึงสามร้อยกะละมังให้ได้ สู้ต่อไป ทาเคชิ นอกจากนี้ยังเริ่มทำการปลูกป่าที่เป็นป่าผสมผสาน คงต้องรอชมกันว่าจะมีพันไม้อะไรบ้าง เชื่อว่าในอนาคตฟาร์มของคุณเกลือและครอบครัวจะออกมาสวยงามอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนดังที่หันมาทำการเกษตร ปลูกพืชผักผลไม้ทานเอง คนในครอบครัวยังได้ทานอาหารที่ปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ